ทุกคนเราชื่อลูกตาเจลลี่มาทุกคนแกะกัน คนห้ามเด็กกินเลย
อ้าวห้ามเด็กกินแล้วกินได้ไง
โอ้ยโตแล้วอะ ทุกคนนี่ ไป ใบลวกทุกคน นี่
เปิดที่โชว์ดิ
ว้าเป็นสีเขียวทุกคนเห็นดูไหม
ก็
เป็นเล่เป๋ได้เลือดอะแกะ ให้ตักซื้อมาทุกคน ไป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 ตักไป พี่ก็ปิดกดว้าว แกตาข้างนั้นเป็นอะไรบ้างทุกคน ลาจิลี่อะ ลูกตาจิลี่ ไม่มีสาวๆจ้ะแม่
มีไหม
ไม่มีทำไมไม่มีอ่ะ
กัดยังไม่ถึงหรือเปล่า มาให้เพื่อนๆดูดิ
ไม่รู้เราก็ให้เห็น
นั่นไงว่าแล้ว
มีทุกคนมีด้วย มีจริงๆเลยทุกคน
หมด ต้องแช่เลยนะ
อร่อยไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ก็จะได้อยู่
มากเลย
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บบ๊ายบาย แก๊บแก๊บ
อย่ากินเยอะนะ